สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสรุปย่อระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ จริงๆแล้วระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็มีศัพท์ยากๆมากมายนะครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆทุกคนรู้นะครับว่าคลิปเราจะไม่ทำอะไรที่ยากๆ คลิปช่องนี้ทำเพื่อเป็นความรู้รอบตัว ความบันเทิงแบบภาพกว้างๆ ไม่ได้เจาะลึกลงในดีเทลเนื้อหาแต่อย่างใด ดังนั้นคลิปนี้ก็จะตัดเนื้อหาหลายๆอย่างออกไปเพื่อความสั้นและกระชับคลิปนี้จึงไม่เหมาะเอาไปใช้อ้างอิงในการเรียนหรือการสอบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ข้อมูลที่ละเอียดและเจาะลึกมากกว่านี้ ผมจะทิ้งลิงก์ของครูชีวะตัวจริงไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานี้ มันก็มีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆมากมายที่จ้องจะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา โดยเราเรียกพวกมันว่า Pathogen หรือจุลินทรีย์ก่อโรค ในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าเชื้อโรคเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำที่ไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่ แต่มันฟังเข้าใจง่ายดี ให้ถือว่าเมื่อผมพูดคำว่าเชื้อโรค ผมหมายถึงพยาธิ แบคทีเรีย ปรสิต หรือไวรัส อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ที่เราไม่ป่วยกันทุกนาทีเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายเรามีระบบป้องกันการรุกรานของเชื้อโรคพวกนี้อยู่ โดยเรามีป้อมปราการอยู่สองป้อมใหญ่ๆ ได้แก่ ป้อมแรกเรียกว่า innate immunity หรือภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด ซึ่งป้อมแรกนี้แบ่งเป็นสองป้อมย่อยได้แก่ first line defense และ second line defense ส่วนป้อมที่สองเรียกว่า adaptive immunity หรือ acquired immunity ซึ่งภาษาไทยเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะเจาะจง หรือภูมิคุ้มกันโรคที่เกิดขึ้นภายหลัง และจากที่ผมหาข้อมูลมาเจ้าภูมิคุ้มกันทั้งสองแบบเนี่ยมันมีชื่อเรียกมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าผมขอละไว้แค่นี้ละกัน ในด่านแรกที่เชื้อโรคผู้ลุกลานจะต้องเผชิญก็คือป้อมปราการ Innate Immunity First Line Defense หรือที่ภาษาไทยเรียกว่ากลไกการป้องกันที่อยู่ภายนอกร่างกาย ซึ่งก็คือผิวหนังของพวกเราที่ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปเจอกับเซลล์เราได้ หรือพวกขนที่ดักจับเชื้อโรค หรือน้ำลายที่พร้อมจะย่อยเชื้อโรคก่อนที่จะเข้าไปในกระเพาะอาหาร และก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า mucous membrane ที่เป็นเยื่อบุผิวป้องกันอวัยวะภายในของเราตามทางเดินอาหารหรือหลอดลม ซึ่งมันก็เหมือนกับผิวหนังภายในร่างกายของเรานั่นเอง ดังนั้นผมมองว่าเจ้า Innate Immunity First Line Defense เนี่ยก็เปรียบเสมือนกำแพงเมืองหรือคูเมืองที่ใช้สำหรับการป้องกันข้าศึกนั่นเองครับ แต่ถ้ากองทัพเชื้อโรคฝ่าเข้ามาได้แล้วก็ มันก็ต้องเจอกับป้อมปราการที่สองที่เรียกว่า Innate Immunity Second Line Defense ซึ่งมันก็คือพวกเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็นยามด่านหน้านั่นแหละครับ เม็ดเลือดขาวพวกนี้มันมีหลายชนิดมาก ผมขอยกตัวอย่างมาไม่กี่ชนิดก็แล้วกันนะครับ เมื่อกองทัพเชื้อโรคบุกเข้ามาในร่างกายเราได้ เซลล์ในบริเวณนั้นก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยเพื่อเรียกหน่วยลาดตระเวนที่อยู่ด่านหน้าสุด ตัวใหญ่สุด แข็งแกร่งสุด มันเป็นเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า Macrophage เพื่อมารุมกินโต๊ะเชื้อโรคผู้บุกรุกนี้คำว่ารุมกินโต๊ะนี้ไม่ใช่คำเปรียบเปยนะครับ แต่เป็นการกินจริงๆครับ Macrophage กำจัดเชื้อโรคด้วยการกินพวกมันทั้งเป็น แต่ Macrophage ก็มีพลังจำกัดนะครับ เมื่อกินเชื้อโรคไปได้สักพักแล้ว Macrophage ก็จะหมดแรงได้เช่นกัน ถ้ากองทัพเชื้อโรคมันมีมากเกินไป Macrophage ก็จะเรียกกำลังเสริม ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวจอมทำลายล้างที่ชื่อว่า Neutrophil พวก Neutrophil นี้จะอาศัยอยู่ในเส้นเลือดของเรา พอมันได้สัญญาณขอความช่วยเหลือจาก Macrophage มันก็จะมุดตัวออกจากเส้นเลือด แล้วก็มาร่วมต่อสู้ด้วย สาเหตุที่พวก Neutrophil ต้องเป็นกำลังเสริมนี้ก็เพราะว่ามันทำลายล้างเก่งเกินไปทำลายแบบไม่สนว่าเซลล์รอบๆจะได้รับผลกระทบเสียหายแค่ไหน หน้าที่ของมันก็คือทำลายคู่ต่อสู้ทุกวิธีทาง มันทั้งกินทั้งปล่อยสารพิษ หรือแม้แต่ทำตัวเป็นระเบิดพลีชีพ เพื่อปล่อยสารพิษให้กระจายเป็นวงกว้างเพื่อทำลายศัตรู และเมื่อเจ้า Neutrophil ออกมาทำงานสักพักแล้ว มันจะต้องทำลายตัวเองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวมันเองไปสร้างความเสียหายให้กับเซลล์อื่นๆในร่างกายของเรา ช่วงที่ Neutrophil ทำงานนี้ เราอาจจะเกิดอาการอักเสบและเป็นไข้ได้ จริงๆการเป็นไข้นี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะการเป็นไข้จะทำให้เชื้อโรคโตช้าลง และทำให้กองทัพเม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ส่วนอาการบวมก็เกิดจากการที่ร่างกายเราปล่อยเลือดและของเหลวต่างๆ เข้าไปในสนามรบ ซึ่งในของเหลวพวกนี้มีโปรตีนที่ทำหน้าที่ทำลายแบคทีเรียอยู่อีกด้วย และทั้ง Macrophage และ Neutrophil ต่างก็ใช้วิธีกินคู่ต่อสู้เหมือนกันทั้งคู่ พวกมันเลยจัดอยู่ในเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ชื่อว่า
ฟาโกไซต์ ซึ่งคำว่าฟาโกมาจากภาษากรีกที่แปลว่า กิน ส่วนไซต์คือคำต่อท้ายหรือซัฟฟิกซ์ในทางชีววิทยาที่แปลว่าเซลล์
และนี่ก็คือรูปแบบการต่อสู้ของป้อมปราการแรกที่เรียกว่า Innate Immunity หรือภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด จะเห็นว่ารูปแบบการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้คู่ต่อสู้มาก่อน หรือรู้จักเชื้อโรคพวกนี้แต่อย่างใด แค่เห็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ก็โจมตีได้เลย ไม่ต้องวางแผนกลยุทธ์ใดๆ ซึ่งมันทำให้ป้อมปราการ Innate Immunity นี้สามารถพร้อมรบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง จริงๆ แล้วในป้อมปราการนี้นอกจากจะมีทีมจับกินอย่างฟาโตไซต์มันยังมีเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในทีมจับกิน มันชื่อว่า NK Cell หรือ Natural Killer Cell เจ้า NK Cell นี้จะทำหน้าที่ตรวจหาเซลล์ที่ทำงานผิดปกติ เช่น เซลล์ที่ติด Virus หรือเซลล์มะเร็ง จากนั้นมันก็จะส่งเอนไซม์บางอย่างเข้าไปในเซลล์ที่ผิดปกตินั้น แล้วทำให้เซลล์นั้นทำลายตัวเอง เราเรียกกระบวนการนี้ว่า apoptosis หรือ programmed cell death ในบทความภาษาไทยบางแห่งเรียกว่าเซลล์สั่งตาย ก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะครับ แค่เจ้า NK Cell นี้กระซิบที่ข้างหูใคร คนคนนั้นก็จะฆ่าตัวตายทันที แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับ เจ้า NK Cell นี้ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มฟาโตไซต์เหมือน macrophage และ neutrophil แต่จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าลิมโฟไซต์แทน ขอทดชื่อนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงมันทีหลัง พอถึงตรงจุดนี้ ถ้าเม็ดเลือดขาวสามารถกำจัดเจ้าเชื้อโรคผู้รุกรานได้หมด ศึกครั้งนี้ก็จะจบลง แล้วร่างกายเราก็จะค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเอง จนเรากลับมามีสุขภาพดีในที่สุด แต่ถ้าศึกครั้งนี้ป้อมปราการ innate immunity แพ้ข้าศึกสามารถบุกรุกทำลายป้อมนี้มาได้ ร่างกายเราก็จะมีป้อมปราการที่ สอง ที่เรียกว่า adaptive immunity หรือ acquired immunity ซึ่งเป็นการต่อสู้โดยใช้วิธีตามตำราพิชัยสงครามของซุนวู นั่นก็คือ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามันวางแผนการรบยังไง เรามารู้จักกับทหารในป้อมนี้กันก่อนดีกว่าครับ ทหารเม็ดเลือดขาวนักวางแผนกลุ่มนี้เรียกว่าลิมโฟไซต์ซึ่งคำว่าลิมแปลว่าน้ำเหลือง ดังนั้นลิมโฟไซต์จึงหมายความว่าเซลล์ที่พบในต่อมน้ำเหลือง แต่พวกมันไม่ได้เกิดที่ต่อมน้ำเหลืองตามชื่อนะครับ เม็ดเลือดขาวจอมวางแผนกลุ่มนี้จะถูกสร้างขึ้นในไขกระดูกหรือ bone marrow โดยเม็ดเลือดขาวที่เกิดขึ้นและเติบโตในไขกระดูก จะถูกเรียกว่า B cell ซึ่งตัว B นี้ก็มาจากคำว่า bone marrow หรือไขกระดูกนั่นเอง ส่วนเม็ดเลือดขาวอีกตัว มันก็ถูกสร้างในไขกระดูกเช่นกัน แต่มันจะออกจากไขกระดูกไปก่อน เพื่อไปเติบโตในต่อมไทมัส จนมันเจริญเติบโตเต็มที่ มันก็จะย้ายไปอยู่ในม้ามและต่อมน้ำเหลือง โดยเจ้าเม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่า T cell ซึ่ง T ก็มาจากชื่อต่อมไทมัส บริเวณที่มันเจริญเติบโตนั่นเองครับ แล้ว T cell นี้ก็แบ่งได้อีก สอง ชนิด ได้แก่ Cytotoxic T cell หรือ ที ซี และ Helper T cell หรือ ที เอช สรุปแค่นี้ก่อนนะครับ ตัวละครสำคัญในป้อมปราการนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ชื่อว่าลิมโฟไซต์ที่แบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ T cell และ B cell และ T cell ก็ยังแยกไปอีกสองชนิดได้แก่ Cytotoxic T cell และ Helper T cell จริงๆ T cell มีหลายชนิดมากกว่านี้นะครับ แต่ผมขอพูดถึงแค่นี้ก็แล้วกัน คราวนี้เรากลับมาที่สนามรบกันนะครับ ระหว่างที่เจ้า Macrophage กับ Neutrophil กำลังต่อสู้กับเชื้อโรคอยู่นั้น ร่างกายเราจะแอบส่งสายลับที่ชื่อว่า Dendritic Cell เข้าไปกลางสนามรบ เจ้า Dendritic Cell นี้มันจะจับพวกเชื้อโรคมาแยกชิ้นส่วน แล้วก็เก็บรวบรวมสิ่งที่เรียกว่าแอนติเจนจากชิ้นส่วนเหล่านั้น แอนติเจนคือโมเลกุลของสิ่งแปลกปลอม ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับ มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเชื้อโรค หลายคนชอบสับสนระหว่างแอนติเจนกับ pathogen ถ้าให้จำแบบง่ายๆก็คือแอนติเจนคือโมเลกุลสิ่งแปลกปลอม ส่วน pathogen คือเชื้อโรคทั้งตัวนะครับ แต่แอนติเจนไม่ใช่โมเลกุลสิ่งแปลกปลอมอะไรก็ได้ พวกมันต้องมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่าง นั่นก็คือพวกมันจะต้องเป็นโมเลกุลที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสิ่งที่เรียกว่าแอนติบอดีที่เป็นท่าไม้ตายของร่างกายในการกำจัดเชื้อโรคทั้งปวงออกมาได้ ซึ่งชื่อแอนติเจนก็มาจากคำว่า antibody generating นั่นเองครับ กลับมาที่สายลับของเรา เมื่อเจ้า dendritic cell เก็บรวบรวมแอนติเจนที่ได้จากผู้บุกรุกจนเพียงพอแล้ว มันจะปลีกตัวออกจากสนามรบ แล้วรีบเดินทางไปยังศูนย์บัญชาการกองทัพภูมิคุ้มกัน ซึ่งก็คือต่อมน้ำเหลืองหรือ lymph node คุ้นๆกับชื่อลิมโฟไซต์เมื่อกี้หรือยังครับ ผมชอบเปรียบเทียบว่าแอนติเจนก็คือข้อมูลที่จะบอกถึงจุดอ่อนของศัตรู ที่เซลล์สายลับของเราเก็บรวบรวมมาได้ แล้วก็นำไปส่งให้กับผู้บัญชาการที่ศูนย์บัญชาการ เมื่อ dendritic cell เดินทางมาถึงต่อมน้ำเหลืองแล้ว มันก็จะตามหาเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า helper T cell คือ helper T cell แต่ละตัวในร่างกายของเรามีความสามารถไม่เท่ากันนะครับ เจ้า dendritic cell จะค้นหาเฉพาะตัวที่มีความสามารถในการสู้กับแอนติเจนที่มันถือมาเท่านั้น เมื่อ dendritic cell เจอ helper T cell ตัวที่ต้องการแล้ว มันจะปลุก helper T cell ตัวนั้นให้ตื่นขึ้น โดยสิ่งแรกที่ helper T cell ทำก็คือ การโคลนตัวของมันเองออกมาเยอะๆ เพื่อช่วยกันทำงาน Helper T cell หรือ ที เอช เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ มันไม่ได้มีหน้าที่ฆ่าผู้บุกรุกโดยตรงนะครับ แต่มันมีหน้าที่ช่วยเหลือหรือเป็นผู้บังคับบัญชาเซลล์ตัวอื่นเสียมากกว่า จากนั้น Helper T cell จะไปคัดเลือกและเฟ้นหา B cell มาช่วยต่อสู้ในศึกครั้งนี้ โดยเจ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวนี้จะสื่อสารกันด้วยภาษาโปรตีนที่ชื่อว่าไซโตไคน์ซึ่ง B cell ที่ Helper T cell เลือกมานั้น จะมีความสามารถในการยิงปืนใหญ่เพื่อปิดฉากการต่อสู้ครั้งนี้ โดยกระสุนปืนที่ B cell ยิงออกมา เรียกว่า แอนติบอดี และแอนติบอดีที่ B cell ยิงออกมานั้น ก็ได้รับการคัดเลือกจาก Helper T Cell ผู้ที่ได้ศึกษาข้อมูลของศัตรูหรือแอนติเจนมาเป็นอย่างดีแล้ว ดังนั้นกระสุนนัดนี้จึงสร้างมาเพื่อทำลายผู้บุกรุกชนิดนั้นๆโดยเฉพาะ ซึ่งแอนติบอดีหรือกระสุนที่ B cell ปล่อยออกมานั้น มันจะมีหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้ โดยที่ส่วนโคนเรียกว่า C region เปรียบเสมือนปลอกกระสุน และส่วนปลายเรียกว่า V region เปรียบเสมือนหัวกระสุน โดยการกำจัดเชื้อโรคแต่ละชนิดจะใช้แอนติบอดีที่มีส่วนหัวหรือ V region นี้ไม่เหมือนกัน ถ้าใช้ผิดชนิดก็จะทำอะไรเชื้อโรคตัวนั้นไม่ได้ เหมือนยิงไม่เข้านั่นแหละครับ แต่ถ้าใช้ถูกชนิดแล้วก็กระสุนนี้สามารถปิดฉากสงครามได้ทันที จริงๆแล้วแอนติบอดีก็มีหลายประเภทนะครับ แต่ผมขอไม่พูดถึงเช่นเดิม ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ search ได้จากลิงก์ใน description นะครับ ซึ่งแอนติบอดีไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคโดยตรงนะครับ แต่มันจะทำให้เชื้อโรคหมดสภาพมากกว่า เช่น มันจะไปเกาะตามตัวของ Virus ปิดอาวุธของ Virus ไว้ ทำให้ Virus พวกนี้ไม่สามารถทำอะไรเซลล์เราได้ หรือไม่ก็ไปจับพวกเชื้อโรคให้ขยับไปไหนมาไหนไม่ได้ ต่อสู้ไม่ได้ เป็นเป้านิ่งเพื่อให้เหล่า Macrophage และ Neutrophil มากำจัดพวกมันจนหมด เป็นต้น แล้วแอนติบอดีนี้เองก็คือท่าไม้ตายของร่างกายที่ใช้สำหรับการกำจัดเชื้อโรคเหล่านี้ให้อยู่หมัด โดยเราเรียกการต่อสู้โดยใช้แอนติบอดีนี้ว่า Humoral Immune Response หรือการตอบสนองโดยการใช้สารน้ำ เพราะแอนติบอดีเป็นโมเลกุลที่อยู่ในสารน้ำ และสารน้ำในร่างกายมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Humor นั่นเองครับ แต่ถ้ามีเชื้อโรคบางตัวสามารถฝ่าแนวป้องกันทั้งหมดและเข้าไปถึงเซลล์เราได้ แล้วมันก็จะทำให้เซลล์ของเราทำงานผิดปกติ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผู้บัญชาการของเราอย่าง Helper T Cell ก็มีแผนสำรองในการจัดการเรื่องพวกนี้ Helper T Cell จะไปสั่งให้ Cytotoxic T Cell ไปกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติเหล่านั้น แน่นอนว่า T Cell ทั้งสองชนิดนี้ก็คุยกันด้วยภาษาโปรตีนที่ชื่อว่าไซโตไคน์เช่นกัน จากนั้น Cytotoxic T Cell ก็จะออกตามล่าเซลล์ที่ติดเชื้อ แล้วปล่อยเอนไซม์บางอย่างให้กับเซลล์ที่มีปัญหา เซลล์ที่ติดเชื้อนั้นก็จะฆ่าตัวตายด้วยกระบวนการที่เรียกว่า apoptosis กระซิบสั่งตายเหมือนเจ้า NK Cell ที่เราเพิ่งพูดถึงไปตอนต้นคลิปนะครับ แล้วเราเรียกการโต้ตอบแบบนี้ว่า Cell Mediated Immune Response เมื่อเชื้อโรคถูกทำลายจนหมดแล้ว ทหารกล้าอย่าง B cell และ T cell ก็จะทำลายตัวเองเพื่อลดการใช้ resource ของร่างกาย และร่างกายของเราก็จะซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย จนเรากลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาของป้อมปราการ Adaptive Immunity นี่ก็คือมันช้ามาก กว่ามันจะเรียนรู้จุดอ่อนศัตรู จัดทัพ สร้าง T Cell สร้าง B cell เซตปืนใหญ่แอนติบอดี มันก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ หรือบางทีก็เป็น สิบ วัน ซึ่งบางครั้งมันก็อาจไม่ทันการ ร่างกายของเราถูกเจ้าเชื้อโรคพวกนี้ทำลายจนกู่ไม่กลับแล้ว ดังนั้นร่างกายของเราก็ใช้วิธีแก้ปัญหาก็คือ ถ้าเราสามารถรอดชีวิตจากการรุกรานครั้งนี้ได้ เจ้า T Cell และ B cell เนี่ยจะไม่ทำลายตัวเองจนหมด บางส่วนจะถูกเปลี่ยนเป็น Memory B cell และ Memory T Cell แล้วคงเหลือไว้ในร่างกาย Memory Cell เหล่านี้จะจดจำหน้าตาและจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ที่เคยมารุกรานได้ Memory T Cell จะคอยเฝ้าระวังเชื้อโรคเหล่านั้น ถ้าพวกมันกลับมาอีก Memory T Cell ก็จะกระตุ้นร่างกายให้เริ่มกระบวนการต่อสู้ได้เลย ไม่ต้องใช้เวลาศึกษาแอนติเจนของศัตรูที่ยาวนานเป็นสัปดาห์อีกรอบ ส่วน Memory B Cell ที่เหลือทิ้งไว้ ก็จะปล่อยแอนติบอดีให้ร่างกายเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคพวกนี้รุกรานได้อีกในอนาคต แล้วจุดนี้แหละที่วัคซีนเข้ามาช่วยแก้ปัญหา วัคซีนจะส่งแอนติเจนเข้าไปในร่างกายของเรา แล้วร่างกายของเราก็จะเรียนรู้วิธีต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านั้น แล้วสร้าง Memory Cell ขึ้นมาระวังภัย ไม่ให้เชื้อโรคเหล่านั้นสามารถทำอันตรายต่อร่างกายเราได้ หรือพูดง่ายๆก็คือ วัคซีนจะส่งข้อมูลและจุดอ่อนของเชื้อโรคเหล่านั้น ให้ร่างกายเตรียมพร้อมก่อนที่เชื้อโรคเหล่านั้นจะเข้ามาหาเราจริงๆ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเจอกับเชื้อโรคที่แอนติเจนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตามเวลามากนัก อย่างโรคหัด ถ้าเราติดโรคหัดแค่ครั้งเดียว ร่างกายเราก็จะเรียนรู้มัน แล้วไม่ติดโรคนี้อีกตลอดชีวิต แต่เชื้อโรคบางชนิด เช่นไข้หวัดใหญ่ พวกมันอัปเดตแอนติเจนทุกปี พอมันอัปเดต กระสุนแอนติบอดีที่เรามีก็จะทำอันตรายมันไม่ได้ ดังนั้นเราต้องฉีดวัคซีนเพื่ออัปเดตแอนติบอดีของเราทุกปีเช่นกัน เราจะเห็นว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราก็เปรียบเสมือนกองทัพทหารที่เซลล์แต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป Macrophage ก็จะเสมือนทหารลาดตระเวนทั่วไป Neutrophil เสมือนทหารเดนตายพร้อมพลีชีพ
เดนดริติกเซลล์ เปรียบเสมือนสายลับเก็บข้อมูลของฝั่งศัตรู
NK Cell และ Cytotoxic T Cell ก็เหมือนมือสังหาร B cell คือทีมปืนใหญ่ และ Helper T Cell เสมือนผู้บัญชาการที่คอยสั่งการทุกอย่าง ดูแล้วมันก็เหมือนระบบที่ทำงานยอดเยี่ยมมากจริงไหมครับ จนกระทั่งมีไวรัสชนิดหนึ่งที่แก้เกมการจัดกระบวนทัพอย่างนี้ได้ ซึ่งก็คือไวรัส เอช ไอ วี นั่นเอง เจ้า เอช ไอ วี ไม่สนใจโจมตีเซลล์ทั่วไปเหมือน Virus ชนิดอื่น มันจะเจาะจงทำลาย Helper T Cell โดยเฉพาะ และเมื่อ Helper T Cell ถูกทำลาย ระบบอื่นๆก็จะไม่ทำงาน ไม่มีใครไปสั่งให้ Cytotoxic T Cell ให้สังหารเซลล์ที่ติดเชื้อ ไม่มีใครไปบอกให้ B cell ปล่อยแอนติบอดีออกมา เอช ไอ วี ไม่ได้ทำให้เราตาย มันแค่ทำลายแนวป้องกันของเราเท่านั้น แล้วเปิดทางให้เชื้อโรคชนิดอื่นๆ เข้ามาจัดการเรานั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของระบบภูมิคุ้มกันในมนุษย์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมนำมาจากการอ่านหนังสือและค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือใครอยากมีเนื้อหาเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ